ไม่ได้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับนุเดชนะครับผมวันนี้เรามาเล่นกิจกรรมตัวนี้เลย Surf Skate นะครับผม และตอนนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลเจ็ดนะครับ วันนี้ผมจะมาฝึกวันแรกนะครับผมยังไม่เคยเล่นเลย แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่หนุ่ยนะครับผมอ่าวันนี้จะมาเป็นคุณครูให้กับนุเดชนะครับผม
วันนี้สอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ การขึ้นสเก็ตที่วิธีที่ถูกต้อง
ยังไงบ้างครับพี่
เท้าขวาเราเท้าขวานำใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลายืนยังไม่ต้องไถนะครับ ยืนให้มั่นคงก่อน เท้า
อ๋อผมต้องอยู่ฝั่งนี้เลยเหรอครับ หรือว่า
ถนัดขวาใช่ไหมถนัดขวาโอเคอยู่ทางนี้
ใช่ครับ
อันนี้เท้าเท้าที่ผมถนัดเท้าด้วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ปกติแล้วเราจะวางเท้าไว้หลังน็อตหรือหลังล้อนะครับ เป็นแนวตรงนะครับ
ครับ
เท้าหลังเหมือนกันขึ้น อยู่ตรงอยู่ตรงเทลนะครับ หรือตรงล้อนะครับ
อ้าวไปแล้วครับไปแล้ว
เราฝึกแบบนี้ก่อนนะครับ ฝึกแบบนี้ให้คล่องในการยืนนะครับนะครับ ลงยืน ลงยืนนะครับ สักสี่ห้ารอบจนรู้สึกว่าการยืนเรามัน control มันมันนิ่งแล้วนะครับ
แบบแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับย่อขานิดนึง
โอ้โอเค
มือมือมือกลางหน่อย นะครับ มือกลางหน่อยโอเคลองย่อ ลองโยกซ้ายโยกขวา ถ้าเริ่มยืนได้มั่นคงแล้วเราจะมาเริ่มการไถกัน
ครับผม
นะครับ ปกติไถ
step ที่สอง
step สองไถนะครับ เท้าที่ถนัดวางตรงก่อน นะครับ หลังน็อตเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ย่อนิดนึงมือจับเข่านะครับ เท้านี้เป็นตัวตัวตัวถีบนะครับ
โอเคครับ
แต่ผมโชว์ก่อนหนึ่งที่ถีบ แล้วยืนหมุนเท้า หมุนเท้าถูกต้องครับ ทำซ้ำๆครับทำซ้ำๆ ไถนะครับเท้า
ครับผม
ที่ถนัดอยู่หลังน็อตนะครับ
โอเคครับ
ย่อนิดนึงมือจับเข่านะครับไถ หมุนเท้า
อ๋อได้ครับได้
ไม่พร้อมสักที
ต้องกางมือไหมครับ
มือแล้วแต่ถนัดเลย
โยกยังไงครับโยกยังไงครับ
คุณจะมือโยกซ้ายโยกขวาก็ได้
อ๋อโยกซ้ายโยกขวา
นะครับ โยกเวียงนะครับ ได้หมดนะครับแล้วแต่ถนัด สายตาต้องมองมองไป
มองมองทางไหนครับข้างหน้าใช่ไหมครับ
ตามไหลเรา มองตามไหลเราเลี้ยวซ้ายก็มองซ้ายเลี้ยวขวามองขวา ลองสายตามองซ้ายเลี้ยวซ้ายมองซ้ายมองเลี้ยวขวามองขวาครับ ไหลบิดเยอะๆอ่ะไหลบิดเยอะๆโอเคเมื่อกี้เราเริ่ม step การยืนบนบอร์ดนะครับเรียบร้อยละน้องทำได้ดีนะครับ สองการไถทำได้
ครับผม
สามยืน การ carve ได้ละเดี๋ยววันนี้เรามาสอนการเลี้ยวด้าน
ยืนได้
back และด้าน front ไถหมุนเท้ายืนบอร์ด ก็เลี้ยวด้าน back เลี้ยวด้าน back
ว้าว
ความเร็วเรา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 ไม่ต้องใช้เยอะ
ครับผม
ไปด้าน back
แล้วถ้าเลี้ยวไม่ได้นี่ ห้ามแกล้งกันนะครับ
ไม่แกงไม่แกงนะครับลองดูลอง มองกลวยนี้เป็นหลัก
อ๋อ ต้องมองข้างหลังเหรอครับ
ใช่ครับมองหลังเลย ถูกต้องครับ เอาไม่เป็นไรลองใหม่ลอง
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม อาจจะต้องตีวงกว้างนิดหนึ่ง ลองดูนะวงกว้างนะครับ กว้างหน่อย มองกลวยฟ้าอ่า กว้างหน่อย มองกลวยเหลือง กว้างหน่อยมองกลวยฟ้า ลองดูตีวงกว้าง
จะตั้งนะครับ
ครับ กว้างไม่เป็นไรครับกว้างไม่เป็นไรนั่นแหละ บิดหน่อยบิดซ้ายบิดขวาเข้ามาใหม่ ของเราจะเอ็นหน้าไปนิดนึงเราต้องอย่าอย่าเอ็นหน้า
อ๋อ
นะครับ
หมายถึงตัวผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเอ็นหน้าปุ๊บหน้าเราจะทิ่มแบบเมื่อกี้
โอเค
เริ่มได้ละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เริ่มได้ละเริ่มได้ละ ย่อนิดนึงก็ได้ตอนเลี้ยวเนาะแล้วก็ยืน
อ๋อ โอเคครับ ย่อนิดนึงนะ
ใช่ครับย่อมันจะ control ง่ายกว่านะครับ ย่อนิดนึง ง่ายกว่าไหมครับ
อ่าโอเคครับ
ก็ยืด
โอเคครับ
ต้องฝึกบ่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะรู้รู้เราจะรู้เอง มือ ทำไปเรื่อยๆครับได้เอง เริ่มดีขึ้นท่าเริ่มสวยละ
เริ่มได้แล้ว
ใช่ครับเริ่มได้แล้วครับ พอวันนี้เราเอาแค่ back พอถ้า front มันจะยากกว่านี้อีก
โอเคครับ
เดี๋ยวผมลอง front ดูนะโอเคครับ
อ๋อ
อีกด้านหนึ่ง
หันหลังไปอีก
ใช่ครับ
ตากหงายแน่ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่หนุ่ยแล้วก็พี่หนุ่ยฝากอะไรถึงแบบมือใหม่ที่กำลังจะหัดเล่นหน่อยครับ
มือใหม่เนาะ โอเคอย่างเริ่มต้นเลยครับเราต้องมีบอร์ดของตัวเองก่อนนะครับ บอร์ดตัว Surf Skate เนี่ยเราใช่ครับเราต้องมีบอร์ดของตัวเองก่อน
หมายถึงตัวนี้ใช่ไหมบอร์ด โอเคครับ
เพราะว่าการเริ่มเล่นน่ะมันอาจจะมีอุบัติเหตุบ้างเช่นบอร์ดถลอกหรืออะไรกรณีถ้าไปยืมของคนอื่นอ่ะ
ใช่ครับ
บางทีคนให้ยืมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรามีบอร์ดตัวเองก่อนใช่
อ่าเขาอาจจะร้องไห้ <laughs>
ราคาก็เริ่มตั้งแต่หลักพัน
ครับผม
เนาะ The beginner ก็เริ่มหลักพันพอละ นะครับสอง ซ้อมบ่อยๆนะครับ
ครับ
เหมือนที่สอนเลยยืนบนบอร์ด การไถการโยกการ carve การเลี้ยวเข้ากรวยซ้อมบ่อยๆยิ่งซ้อมบ่อยมันจะยิ่งเล่นได้ดีขึ้นนะครับ
ครับผม
ต้องขยันซ้อมนั่นเองเด็กสเก็ตต้องขยันซ้อม
แล้วแบบ
อีกอย่าง
แล้วอย่างผมเนี่ยผมจะมาเล่นตรงนี้ทุกวันได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็จะเจอพี่ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ผมผมผมจะเล่นอยู่นี่แหละนะครับทุกวันเลยนะครับก็มีอะไรก็เดี๋ยวจะสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็ช่วยๆกันสอนไป
โอเคครับผม
นะครับแต่มือใหม่อยากให้อีกอย่างคือเรื่อง safety เนาะ ถ้ากรณีมีสนับมือสนับศอกหมวกกันน็อกติดมาด้วยนะครับ
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยเพราะเรามือใหม่อยู่
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราเล่นบ่อยๆแล้วเรารู้วิธีการล้มก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับ
ถ้าจะล้มก็รีบกระโดดนะครับทุกคน
ถ้าล้มม้วนตัวไปเลยทิ้งตัวไปเลยตีลังกาไปครับ
<laughs> บอร์ดเป็นอะไรช่างมันนะครับ <laughs> โอเคครับ
ใช่ครับเอาเอาตัว safe ไปก่อน นะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่มาให้ความรู้กับผมนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้ basic ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องมาฝึกทุกวันนะครับ เพื่อให้แบบเก่งกว่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปแล้วก็ ฝากกดไลค์ให้กับ ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย